สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าว
Have a new day เวลาเพลินข่าว
วันนี้อยู่กับเราสองคนสดใสเช่นเคยครับ ผมแบงค์ธนบัตรลิ้มธนสาร
และเจน่าเจน่าเลนพาเมลี่ค่ะ เปิดกันที่เรื่องแรกกันเลยนะคะ เป็นเรื่องของ
นี่โพสต์เลยนะ สวยแล้วอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
Fashion
เอาแฟชั่น
Yes <laughs> วันนี้นะคะจะพาแบงค์แล้วก็คุณผู้ชมค่ะ ไปดูผลงานการออกแบบผ้าฮิญาบนะคะ ซึ่งเป็นผ้าคลุมผมของสตรีชาวมุสลิมค่ะ และผลงานที่จะพาไปชมในวันนี้นะคะ ออกแบบโดยดีไซเนอร์รุ่นใหม่ค่ะ ซึ่งดีไซเนอร์ท่านนี้นะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมต่างๆ ทั่วประเทศเลยนะคะเป็นสถาปัตยกรรมที่เป็นมัสยิดนั่นเองค่ะเอาละค่ะ ผลงานที่ว่านี้นะคะจะสวยงามนะคะ แล้วมีความสร้างสรรค์ขนาดไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ
กลุ่มโอทอป บ้านผ้าปักสุนิสาของคุณจินดาโตหัวปาด
ก็ทำงานเกี่ยวกับปักมา 40 ปีแล้วค่ะ ค่ะเริ่มกันก็คือว่าสมัยนั้นก็พ่อแม่จะให้ทำอยู่กับบ้าน ค่ะเราก็ทำฝึกฝนกันเรื่อยมาพออยู่ๆมาเราพัฒนา งาน ขึ้นมาก็รับงานแล้วก็เปิดหน้าร้านเป็นของตัวเองอยู่ไม่นานมาก็มีการ โอทอปของเขตประเวศเราก็สมัครเข้าโอทอปก็ได้รางวัลมาก็4 ดาวอะค่ะ
แม้กิจการจะดำเนินมากว่า 40 ปีแล้ว แต่การพัฒนาก็ยังคงไม่สิ้นสุดจากรุ่นแม่กำลังจะตกทอดลงมาสู่รุ่นลูก น้องบัส สาวน้อยดีไซเนอร์ทายาทของคุณจินดาที่เตรียมจะมาสานต่อธุรกิจให้แม่นั้น บอกกับเราว่า ขณะนี้เธอกำลังทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับการออกแบบลวดลายกราฟิกบนผ้าฮิญาบเป็นงานชิ้นสุดท้ายก่อนเรียนจบ โดยปัจจุบันผ้าฮิญาบที่หาได้ตามท้องตลาด หรือแม้กระทั่งที่แม่ของเธอผลิตขายเองนั้น ยังถือว่าไม่ตรงใจเด็กสาวรุ่นราวคราวเดียวกับเธอสักเท่าไหร่นัก อย่างฮิญาบสีดำสนิทที่เราเห็นเธอกำลังสวมใส่อยู่นั้น แม้จะซื้อมาแบบสำเร็จรูป แต่สุดท้ายแล้ว เธอก็ต้องหาลวดลายดอกไม้สดใสน่ารักมาคาดประดับเพิ่มด้วยตัวเอง ได้ยินอย่างนี้แล้ว ทีมงานก็อยากขอทำความเข้าใจกับแนวคิดของชาวมุสลิมเจนใหม่ ผ่านงานของเธออีกสักนิด
คอนเซปต์หลักของหนูก็คือแรงบันดาลใจจากศิลปะอิสลามค่ะ ก็จะแบ่ง เป็น 4 แรงบันดาลใจ เพราะว่าแรงบันดาลใจนำมาจากมัสยิด อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ เพราะว่าลวดลายยังไม่ได้มีแบบแปลกใหม่ ยังมีแต่แบบดั้งเดิม แล้วทีนี้หนูก็หาแรงบันดาลใจมัสยิดที่แปลกใหม่ เพราะว่าอย่างแรกหนึ่งมัสยิดส่วนมากจะเป็นโดมใช่ไหมคะ แต่อันนี้ก็คือหามัสยิดที่แบบ สร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา แล้วก็สถาปัตยกรรมที่แปลกใหม่ที่ไม่ใช่เป็นโดมแล้วค่ะ
มัสยิดแต่ละแห่งที่น้องบัสพูดถึงนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นมัสยิดเกิดใหม่ที่มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบโมเดิร์นทั้งสิ้น ลวดลายเส้นสายต่างๆที่ปรากฏอยู่บนมัสยิดร่วมสมัยเหล่านั้น ถูกน้องบัสหยิบนำมาใช้ในงานแต่ละผืนของเธอได้อย่างมีความหมาย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างชิ้นงานหนึ่งนะคะ ก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากมัสยิด Education City ค่ะ จากเมืองกาตาร์ค่ะ มัสยิดนี้เขาจะพูดถึงเรื่องราวหลักการปฏิบัติของอิสลามเพื่อที่จะได้ขึ้นแบบสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ คริสตัลแล้วก็ใช้มุกมาปักค่ะ ให้เข้าไปให้มี texture ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ ให้เป็นแบบว่าเรื่องของดวงดาวเรื่องของสวรรค์ค่ะ แล้วก็ตัวอย่างแบบที่2นะคะ ก็คือได้มาจากมัสยิด Solar Power Mosque ค่ะ ก็คือเขาจะใช้แสงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วเป็นแนวคิดก็คือว่าระหว่างเชื่อมกับมนุษย์กับพระเจ้า ที่พระเจ้าแบบว่าให้แสง มาเพื่อแบบดำเนินการใช้ชีวิตค่ะ แล้วก็การปฏิบัติศาสนกิจค่ะ หนูก็เลยเอาฟอร์มของโซลาร์เซลล์ แล้วก็ฟอร์มของมัสยิดมาเป็นเส้นค่ะ ให้เป็น background แล้วก็ที่ใช้ปักเข้าไปด้วยค่ะ ปักเรื่องปักเข้าไปก็คือ ใช้เป็นตัวแสงค่ะ
แม้จะยังไม่ใช่สินค้าที่ผลิตออกมาขายจริง เป็นเพียงแค่ผลงานที่ทำส่งอาจารย์ แต่เธอบอกกับเราว่าเริ่มมีคนขอซื้อไปบ้างแล้ว และบางผืนก็เรียกราคาได้สูงถึงผืนละ 1,500 บาทเลยทีเดียวครับ
โอ้โฮสวยงามมากๆเลยนะคะเชื่อว่าถ้าผลิตออกมาแล้วนะคะจะต้องได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้าแน่ๆเลยค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
และกลุ่มเจนน่าครับ
ถูกต้องค่ะ <chuckles>
<laughs> อันนี้เนี่ยรอ F อย่างเดียวเลย จากเรื่องของแฟชั่นร่วมสมัยคุณผู้ชมครับ มาถึงเรื่องของภูมิปัญญาแบบไทยๆกันบ้างดีกว่าครับ พูดถึงเรื่องของว่าวหลายคนตอนเด็กๆเคยเล่น หรือแม้แต่เด็กสมัยนี้อาจจะหายากนิดนึงนะ
ค่ะ
แต่ก็น่าจะเคยเล่นกันอยู่บ้างใช่ไหมครับ
เจนน่าก็เคย
ใช่ แต่การทำว่าวเพื่อเล่นเนี่ยมันไม่ง่ายเลยคุณผู้ชม อย่างตอนเด็กๆเนี่ยเคยลองทำเหมือนกัน
โอ้
บินไม่ขึ้น
โอ้
<laughs> ไม่ต้องถามเลย บินไม่ขึ้นครับคุณผู้ชม ดังนั้นวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับลุงว่าวหรือว่าคุณลุงวีระแจ่มใสนะครับ ซึ่งเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นเซียนว่าวเลยล่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้เราฟังนะครับ
อืม
ว่าการทำว่าวในแต่ละประเภทนั้นมีความยากง่ายยังไงกันบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยครับ
ลุงว่าวเป็นทั้งเซียนว่าวจุฬาและว่าวใบไม้ ลุงบอกว่ากว่าจะได้ว่าวจุฬาดีๆขึ้นมาเล่นสักตัว ต้องตัดไม้ไผ่สีสุกมาพัก เพื่อรอให้มอดในไม้ตายเรียบอยู่ถึง3 ปีเลยทีเดียว
พอหน่อไม้โผล่ขึ้นมา พอเปิดกาบ มอดเข้าไปวางไข่ พอสูงขึ้นมาเปิดกาบ มอดก็ไปวางไข่เพราะฉะนั้นมอดจะอยู่ในไม้ไผ่ จนตลอดชีวิตของมอด แต่ทำไม มีคนถามว่าทำไมมอดไม่กินไม้ไผ่ในกอ ไม่กินเพราะไม้ไผ่ในกอมันมีความชื้นอยู่ แต่ถ้ามันถูกตัดมาเมื่อไหร่ มอดพอได้อุณหภูมิ ความร้อนเกิดขึ้น มันก็จะฟักเป็นตัวดักแด้ มันจะมีชีวิตอย่างน้อยถึง3 ปี 4 ปี ตราบใดที่เรายังไม่ตัด ไม้ไผ่มาใช้งาน มอดก็ฟักไข่ไม่ได้
ไม่เพียงแต่คุณภาพของไม้ไผ่เท่านั้นที่มีผลต่อการทำว่าว ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่ลุงว่าวบอกเราว่าต้องคำนึงถึง
แล้วจากตรงนี้ ยาวตลอดพับสี่ พอพับสี่ปุ๊บเราตัดมาครึ่งหนึ่งจะได้สะดือไอ้ได้เอว แล้วจาก เอวตรงนี้ เหลือ3 ส่วนพับครึ่ง ก็จะได้ความฟ้างของปีกล่างปีกบนเพราะเส้นนี้เราไว้ ได้ปีกล่างปีกบนแล้วปีกล่างปีกบนพับครึ่ง ก็จะได้สะดืออันนี้ จากสะดือพับครึ่งจะได้บ่าหัว ไอเศษส่วนหัวยาวเท่าไหร่นี่ อันนี้ตาม อัตราส่วนไป ว่าวมันเหมือนมนุษย์เรา ว่าวก็คือมีหัวว่าว ปีกว่าวนี่ข้างขวาปีกข้างซ้าย จากหัวมานี่คอว่าวอันนี้บ่าว่าว ปีกว่าว พอลงไปนี่สะดือว่าว นะก็สะดือคุณสะดือผมเพราะนั้นสะดือยังสูงต่ำไม่เท่ากัน นี่ก็มาพูดถึงขา ว่าวมันมีขาสองข้าง ขามันก็เหมือนขาเรา ถ้าเกิดว่าวเราทำขาอ่อนกว่าปีก พูดง่ายๆว่าเหมือนคนอ่ะ มือแข็งแรงนะขาอ่อนมันก็เดินไม่ได้ว่าวเหมือนกันปีกมันอ่อน นะปีกอ่อน ขาต้องแข็งมันถึงจะบินนี่การเรียนจากธรรมชาติเอาง่ายๆให้เราดูนก เปรียบเทียบนกนกมันทำไมบินได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ปีกเขาอ่อนร่อนลม หางเขาแข็ง ว่านั้นมันจะมีการบังคับ นกมันบินได้มันก็ ระบบ เขาเรียกอะไรแอโรไดนามิก ถ้าเกิดลมมามันก็ร่อนของมันไม่ต้องไปกระพือ มันสามารถไปไหนก็ได้อยู่ได้ครึ่งชั่วโมง2 ชั่วโมงมันก็ร่อนได้ นะเหมือนกันกับว่าว ว่าวก็ต้องอาศัยลม
โอ้โห นี่แบงค์เจนน่าเพิ่งรู้นะ
ครับ
ว่ากว่าจะได้ว่าวมาสักตัวเนี่ยคือผ่านหลายกระบวนการมากๆ
จริงแล้วก็ละเอียดซับซ้อนพอสมควรนะครับอย่างที่คุณลุงว่าวบอกครับคุณผู้ชมว่าเอาง่ายๆอย่างว่าวจุฬาอย่างเงี้ยการจะขึ้นโครงได้ตัวหนึ่งคุณผู้ชมต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับดังนั้นใครที่สนใจนะคุณผู้ชมอยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าเรียนรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการทำว่าวเนี่ยลองไปคุยกับคุณลุงว่าวได้นะครับรับรองว่าได้ข้อมูลแล้วก็ความรู้เพิ่มเติมอีกเพียบแน่นอนเลยครับและนี่คือทั้งหมดของ
ค่ะ อืม
Have a Newsday เวลาเพลินข่าวของเราในวันนี้ครับคุณผู้ชมติดตามพวกเราได้ผ่านทาง ALTV ช่อง4 ทีวีเรียนสนุกรวมถึงเว็บไซต์ด้วยครับ www.altv.tv
ค่ะและสามารถติดตามพวกเราได้นะคะทาง facebook.com/altv4 youtube.com/altv4 สามารถส่งความคิดเห็นหรือข้อแนะนำมาได้นะคะที่อีเมล haveanewsday@altv.tv หรือว่าแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะที่ line @altv4 ค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย